กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยที่ ยี่สิบเจ็ด การติดต่อสื่อสาร เรื่องที่ ห้า จดหมายอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูใหม่นะคะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็คือการใช้กระบวนการอิเล็กทรอนิกส์ในการส่งข้อความหรือส่งข้อมูลต่างๆนะคะจะไวรวดเร็วกว่าการเขียนจดหมายการเขียนไปรษณียบัตรนั่นเองค่ะค่ะข้อมูลที่ใช้นะคะก็คือจะเป็นข้อมูลที่เราอยากส่งให้อีกบุคคลหนึ่งแม้ว่าเขาจะอยู่ในที่ไกลๆมาก เราก็สามารถส่งข้อความนั้นไปได้อย่างรวดเร็วไม่ถึงหนึ่งนาทีแต่ถ้าอยู่ในสถานที่ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไม่เอื้ออำนวยเราก็ไม่สามารถส่ง จดหมายหรือส่งข้อความทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปนะคะว่าจดหมายทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยใช้อะไรเป็นเครื่องมือบ้างนะคะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโทรศัพท์อ่า เด็กๆค่ะจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้นะคะ เราสามารถพิมพ์ข้อความ แล้วสามารถส่งเข้าไปทางเมลเข้าไปใน Facebook หรือส่งข้อความไปทางไลน์เหมือนเวลาคุณครูเนี่ยอยากจะติดต่อข้อมูลข่าวสารกับผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆครูใหม่นะคะก็จะมีการพิมพ์ข้อความลงไปในไลน์นะคะเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเปิดอ่านนี่คือจดหมายทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะเป็นการส่งข้อความของเรานะคะไปยังอีกบุคคลหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะคุณครูจะขึ้นรูปให้ดู ว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะหลังจากนั้นเราไปเจอกันในแบบฝึกหัดเลยค่ะ ค่ะเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดเล่มร่องรอยนะคะหน้าที่สี่สิบเจ็ดเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนเลขให้ตรงกับจำนวนเครื่องมือส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ที่เสีย ลงในช่องสีแดง แล้วเขียนเลขให้ตรงกับจำนวนเครื่องมือส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ที่ยังใช้ได้ลงในช่องสีน้ำเงิน อ่ะเด็กๆดูนะคะ ที่มันเสียจะเป็นหน้าจอสีดำแบบนี้คือมันใช้ไม่ได้นะคะเด็กๆใช้ไม่ได้แล้วเสียแล้วเราจะนับแล้วใส่ในช่องสีแดง ส่วนที่ใช้ได้คือที่เหลือนะคะเราจะนับใส่ในช่องสีน้ำเงินเดี๋ยวเรามานับในช่องสีแดงก่อนนะคะเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง เสียสอง เสียสองเครื่องเด็กๆก็เขียนเลขสองโค้งเป็นภูเขาเฉียงมาข้างหน้าถอยหลังอ่ะที่เหลือก็นับเครื่องที่ใช้ได้นะคะหนึ่ง สอง สามใช้ได้เหลือใช้ได้สามเครื่องเหลือใช้ได้สามเครื่องเขียนเลขสามโค้งเป็นภูเขาเลี้ยวเข้าข้างในออกข้างนอกกระดกหาง ข้ออื่นก็เหมือนกันนะคะ เครื่องที่เสียที่หน้าจอสีดำๆที่มันเสียนะคะเราจะนับใส่ในช่องสีแดงที่เหลือเหลือที่ใช้ได้นะคะใส่สีน้ำเงินนะคะ
ค่ะเด็กๆ ในแบบฝึกหัดในเล่มเสริมทักษะนะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยเก้านะคะ ในหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่น้องก้อง น้องเต้ และหนูมาลี ไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วขีดเส้นเฉียงทับคำประสมสระอึ ที่อยู่ใต้เครื่องคอมพิวเตอร์ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ตัวสระอึกันก่อนนะคะ ตัวสระอึคือตัวแบบนี้ โค้งๆเหมือนหลังคา แล้วมีวงกลมแบบนี้นะคะเรียกว่าตัวสระอึ เดี๋ยวเรามาดูที่รูปภาพนะคะภาพแรกภาพนี้นะคะเด็กๆคือน้องก้อง ที่ภาพของน้องก้องนะคะมีคำว่าผออึงอผึงโทพึ่ง ผออึงอผึงโทพึ่ง เด็กๆคะเราจะโยงภาพน้องก้องนะคะไปที่รูปภาพคอมพิวเตอร์ที่มีรูปผึ้งนะคะ นั่นก็คือสีแดง เด็กๆใช้ดินสอนะคะลากเส้น ตามเส้นสีแดงเลยนะคะ อ่ะเด็กๆลาก ดินสอทับเส้นสีแดง โค้ง เด็กๆค่อยๆลากนะคะ ลากให้ดินสอทับเส้นสีแดงหมดเลย จากนั้นจะมาเจอคอมพิวเตอร์เครื่องสีเขียวมีรูปผึ้งอยู่ จากนั้นเดี๋ยวเราจะขีดเส้นเฉียงทับคำว่าผึ้ง คำว่าผึ้งคือคำที่มี ผอผึ้งสระอึ งองูไม้โท คำไหนคะเด็กๆที่มีผอผึ้งสระอึงองูและไม้โท ตัวสี อ่าคำสีส้มนั่นเองคำว่าผึ้งเด็กๆก็ขีดทับคำว่าผึ้งเลย ต่อไป คำที่สองเป็นน้องเต้ น้องเต้มีคำว่าบึง บออึงอบึง บออึงอบึง เด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะลากทับเส้นสีส้ม เด็กๆลากเลย ให้ดินสอนะคะทับเส้นสีส้ม เด็กๆค่อยๆลากนะคะ ลากไปที่รูปภาพบึงจะเจอบึงน้ำในรูปภาพคอมพิวเตอร์ จากนั้นเด็กๆมาดูคำว่าบึงมีตัวบอใบไม้ คำไหนมีตัวบอใบไม้ที่เป็นคำว่าบึงคะ คำที่อยู่ในช่องสีชมพูนั่นเองเด็กๆก็ขีดทับคำว่าบึง ต่อไปคนสุดท้ายคือหนูมาลี หนูมาลีมีคำว่าหึง หออึงอหึงเอกหึง เด็กๆคำว่าหึงตัวสีฟ้าเด็กๆก็ลากเส้น ตามดินสอนะคะตามสีเลย ให้ดินสอทับสีฟ้าจะเจอรูปภาพอาหารที่กำลังเหม็นหึงเลยอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ คำว่าหึงมีตัวหอหีบหออึงอหึงเอกหึง คำไหนคะเด็กๆที่มีคำว่าหึงมีหอหีบ ตัวนี้ใช่หรือเปล่าตัวนี้ใช่หรือเปล่าอ่าตัวนี้นั่นเองที่มีหอหีบหออึงอหึงเอกหึงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ